สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกบริษัท ลิสโกอินเตอร์เทรดจำกัดทุกๆท่านทุกๆโครงการและสวัสดีสมาชิกที่ติดตามข่าวสารของมิสเตอร์ช.เล็ก สุโขทัย มาสวัสดีกันวันหยุดวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม ก็สองเดือนกว่าๆนะครับ จาก สถานการณ์โควิดนะครับผมไม่ได้กลับบ้าน ก็ได้กลับมาเจอลูกๆนะครับก็สองเดือนกับอีกเกือบครึ่งพอดีนะครับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับกว่าจะมาเจอลูกๆนะครับก็คิดถึงนะครับลูกๆคิดถึงเลยต้องกลับมานะครับก็ถือว่ากลับมาในช่วงที่อ่า วันพรุ่งนี้ก็ถือว่ายกเลิกนะครับอ่าเขาเรียกว่า อ่าคำสั่งเคอร์ฟิวนะครับก็ถือว่าคงจะเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะมีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับอีกมากมายสำหรับชีวิตของประชาชนคนไทยทุกๆท่าน ที่เราจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับจากที่เรานะฮะอยู่กับความกดดันความเครียดต่างๆนานาตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงของเวลาการที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เมื่อเช้าถ้าใครติดตามใน Facebook นะครับหรือว่าในกลุ่ม ไลน์ ที่เป็นอ่า ห้องข่าวไทยในโลกใหม่นะครับผมจะพูดถึงกำหนดการของจูดี้นะครับจูดี้แซนตันหรือจูดี้โนตนะครับเขาเป็นโน้ตของอ่า ท่านที่เป็นนะครับ ทำงานในส่วนของแบงก์ชาติของอังกฤษนะครับหลายๆท่านก็คงไม่ได้ติดตามเลยไม่รู้นะครับว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรแต่ถ้าติดตามจะรู้ว่านั่นคือขบวนการของการรีเซ็ตเงินนะครับก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเงินที่มันเป็นแบงก์หรือว่าเป็นเงินกระดาษนะครับหรือเขาเรียกว่า ยู เอส เอ็น หรือ ยู เอส Note นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ตามมาก็คือจะเป็นระบบเงินดิจิตอล นะครับประเทศไทยนะครับแบงก์ชาติก็ประกาศนะครับที่จะทดลองการใช้เงินดิจิตอลนะครับหรือว่าบาทดิจิตอลนะครับอ่าชื่ออะไรก็ลองไปติดตามข่าวนะครับเพราะว่าเราต้องนะครับติดตามข่าวจริงๆนะครับถ้าเราไม่ติดตามข่าวเราจะไม่รู้เลยว่า สถานการณ์ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปทางไหนไปสิ่งที่ เราจะต้องติดตาม ถ้าเราไม่ติดตามถาม ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเกิดการมีการเปลี่ยนแปลงจากระบบเงินกระดาษนะครับจนมาใช้เป็นเงินดิจิตอล นะครับ เพื่ออ่าเขาเรียกว่าเข้าสู่ในยุคใหม่ นะครับต้องติดตามกันเวลาผมแจ้งข่าวไปหลายๆคนนะฮะ เข้ามาถามผมนะครับในไลน์ส่วนตัวบ้างในไลน์กลุ่มบ้างในเฟซบ้างผมบอกว่าไม่ได้ดูข่าวเหรอสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้ทุกท่านครับกดติดตามใน YouTube ไว้เวลาผมลงข่าวปุ๊บนะครับมันจะแจ้งเตือนไปในมือถือท่านทันทีนะครับมันจะดีกว่าเยอะเพราะบางท่านไม่ได้อยู่กับเฟซทั้งวันไม่ได้อยู่กับไลน์ทั้งวันไม่ได้ติดตามข่าวในกลุ่มบางทีผมแจ้งไปแล้วนะครับมีข้อความว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะยินดีด้วยเราจะสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้ข้อความมันเลื่อนไปเป็นร้อยเราก็ขี้เกียจเลื่อนอ่านไงฮะเมื่อเมื่อขี้เกียจเลื่อนอ่านก็ไม่ได้ฟังข่าวผมด้วยเพราะว่าบางทีกดกดเลื่อนเลื่อนเลื่อนหนีไป ถ้ากดติดตามใน YouTube นะครับกดติดตามเลยแล้วก็กดไปที่กระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับเวลาผมออกคลิปออกแจ้งข่าวมันจะเตือนท่านในเฟซไอใน YouTube ไอในในหน้ามือถือของท่านทันทีมันจะตึ้งขึ้นมาเลยฮะอยู่บาร์บนเลื่อนลงมาปุ๊บมันก็จะบอกว่าจากอ่าชอเล็กสุโขทัย V สอง มันจะขึ้นเลยนะฮะท่านก็เปิดดูได้เลยอย่างนี้ดีที่สุดนะครับต้องติดตามข่าวบางคนฟังข่าวผมนะครับเขาพูดง่ายฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดหมายความว่าบางทีผมแจ้งว่า อ่าวันนี้คืออะไรนะครับสายงานกลุ่มอะไรนะครับแจ้งข่าวรวมๆแต่หลายๆคนมาตีรวมๆว่าไอ้ชอเล็กแจ้งข่าวให้เงินจะออกวันนั้นเงินจะออกวันนี้วันที่สิบห้าเงินไอ้ชอเล็กออกไปฟังคลิปผมดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าถ้าไม่ฟังบางคนก็ยังไปอยู่ในกลุ่มที่หลอกลวงนะครับกลุ่มที่ผมว่าโดนแฮ็กนะครับเฟซนะครับในเพจในกลุ่มเฟซที่โดนแฮ็กไปนะครับใส่ร้ายโจมตีนะครับท่านก็ออกมาเถอะฮะอย่าไปอยู่นะครับเราอย่าให้ชีวิตเรามันต้องคิดลบตามแบบนั้นนะครับสิ่งที่ดีๆเราควรที่จะอ่าเขาเรียกว่าถ้าเราเสพข่าวดีสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นกับท่านถ้าท่านเสพข่าวลบสิ่งลบก็จะเกิดกับท่านบางคนบอกจะอยู่จะดูที่ว่าอ่าพวกนี้เขาจะทำอะไรเมื่อท่านอยู่ไปยโมโหโมโหปุ๊บไปโพสต์ด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายมันไม่มีอะไรฮะมีแต่เสียก็เสียนะครับก็ใครอยากจะว่าอะไรก็ว่าไปนะครับมันมันเป็นเรื่องราวของอ่าคนที่เขาไม่รู้คนที่เขาไม่เข้าใจใครจะใส่ร้ายก็ก็ใส่ไปอย่างที่ผมบอกนะฮะเอาไปเอาอ่าไปอยู่ในอ่าไลน์ใช้ชื่อผมเอารูปโปรไฟล์ผมนะครับแต่ไปตั้งชื่ออะไรไปดูด้วยครับห้องต่างๆที่เขาไปโพสต์ที่เขาไปอยู่มันเป็นห้องของผมหรือไม่นะครับทำไมไอ้อ่าพวกนี้ถึงมาใส่ร้ายผมมายึดห้องไปทำไมห้องของเขาเองมีคนคุยกันอยู่ไม่ถึงสิบยี่สิบคนอะนะครับแต่พอเห็นห้องนี้ปุ๊บเข้ามายึดห้องนี้นะครับมีสมาชิกอยู่ หกพัน กว่ายึดเพื่อจะโอ้โหโจมตีโจมตีโจมตีไปเลยครับท่านอยากทำอะไรท่านทำไปเลยฮะทำให้เต็มที่เมื่อถึงเวลานั้นท่านจะรู้เองว่าแผ่นดินนี้เขาไม่ให้คนชั่วอยู่ครับแผ่นดินนี้เขาให้คนคนที่เป็นคนดีคนที่จะมาช่วยเหลือประชาชนคนที่จะช่วยเหลือ ชาติบ้านเมืองนะครับสิ่งที่ผมทำผมทำเพื่อทุกคนผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับผมต้องทิ้งครอบครัวไปนะครับนี่คือเข้าจากเข้าสามปีแล้วนะฮะอ่า ครอบครัวผม มันก็ต้องการคนที่จะมาดูแลแต่นะครับก็ดีอย่างที่เราคุยกันในครอบครัวอย่างเข้าใจนะครับลูกๆคิดถึงเราก็ต้องหาเวลากลับมาและสิ่งที่ทำเมื่อมันสำเร็จมันก็ได้หมดครอบครัวเราก็ได้ครอบครัวคนอื่นก็ได้โครงการต่างๆที่ผมเตรียมสร้างไว้สิบเอ็ดอ่าสิบสองโครงการหลักและโครงการรองอยู่ในนั้นอีกเป็นสิบ ยี่สิบโครงการที่มันจะเกิดขึ้นนี่คืออะไรนะครับที่เรากำลังทำมันคืออะไรนะครับในส่วนที่บริษัททำเพื่อรองรับระบบเงินดิจิตอลนะครับก็ถือว่าได้แจ้ง อ่าไม่ใช่ได้แจ้งครับได้ติดต่อทีมงานไปทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างบล็อกเชนนะครับตอนนี้เริ่มขึ้นโครงร่างบล็อกเชนแล้วนะครับแล้วก็เว็บไซต์ white paper ของบริษัทที่จะแสดงสถานะนะครับว่าการทำธุรกรรมต่างๆกำไรของบริษัทนะครับก็จะมีเว็บไซต์นะครับแล้วเราก็จะออกมาเป็นรูปแบบของหุ้นดิจิตอลตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วและอีกอันนึงก็คือแพลตฟอร์มนะครับเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่จะเขาเรียกว่าซื้อสินค้าแล้วได้คืนนะครับซื้อสินค้าแล้วได้เงินคืนมีที่ไหนเดี๋ยวเราจะเห็นกันตอนนี้ก็ติดต่อทีมงานนะครับส่งข้อมูลส่งเอกสารไปแล้วนี่คือสิ่งที่อยากจะทำให้ทุกคนนะครับได้เห็นและเปลี่ยนแปลงนะครับผมบอกเลยว่าเงินที่เรารอกันในส่วนของ Risco ที่ทำตรงๆก็คือเงินสดนะครับเราก็บอกแล้วว่า เงินมันไหลตอนนี้คือจะเขาจะไม่แจ้งข่าวนะครับจะรู้อีกทีก็คือเมื่อเขาโยกเงินเข้าบัญชีบริษัทเขาจะแจ้งณตอนนั้นตอนนี้ก็ส่งไป สองสาม บัญชีนะครับเพราะว่าเงินมันเยอะนะครับต้องใช้บัญชีรองรับหลายๆโครงการนะครับก็รอแค่พรุ่งนี้ก็รู้นะครับว่าคืออะไรวันนี้นะครับน่าจะเป็นการหยุดการทำธุรกรรมนะครับสองวันนะฮะหยุดการทำธุรกรรมนะครับและวันจันทร์ก็จะดำเนินการต่อถ้าเข้าบัญชี Risco ก็คือคิดงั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 ดทั้งงัดออกนะครับส่วนในโครงการอื่นๆไปดูนะครับที่ผมบอกว่าอ่ะอันนั้นยี่สิบห้าโบรกเกอร์ มันมีคนป่วนเรื่องโบรกเกอร์บอกโบรกเกอร์ชื่ออะไรมีที่จริงมีอะไรไหมจริงๆผมบอกไปหมดแล้วว่าโบรกเกอร์ชื่ออะไรนะครับมีเอกสารที่ผมโชว์ให้ก็มีถือแคปมาจาก ข้อมูลที่มีชื่อของเขาอยู่ก็มีนะครับไม่ลงทุนแต่จะชวนป่วนว่าเนี่ยก็มึงหลอกไงมึงเลยไม่บอกชื่อผมบอกไปหมดแล้วฮะในคลิป YouTube ผมไปเปิดดูว่าโบรกเกอร์ชื่ออะไรนะครับที่ที่ทำเองนะครับก็เขาก็บอกแล้วว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการทุกอย่างจบหมดแล้วก็คือ ทนายอินเตอร์ลอทนายสากล รับรองเรียบร้อยแล้ววันที่สิบห้านะครับดำเนินการในการทำเทรดนะครับทำเทรดก็คือเงินปันผลจะไหลเข้าบัญชีของโบรกเกอร์และโบรกเกอร์ก็จะโยกเข้ามาอยู่ในโครงการนะครับก็มี ค่าช่วยเดินช่วยค่าเดินทางโบรกเกอร์กับฝากฝากเทรดเจ็ดล้านตรงนี้มันจะไหลเป็นสัปดาห์แต่เราก็ต้องมาดูว่าบัญชีของบริษัทเรามันทำได้ไหมทุกสัปดาห์ถ้าทำไม่ได้ก็เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงอาจจะไปเป็น สี่สิบเดือนนะครับแต่มันรับเยอะมากรับเยอะมากเราก็ต้องมาดูเรื่องภาษีเรื่องเงินได้นะครับนี่คืออีกส่วนหนึ่งนะครับ อ่านอกนอกจากเงินสดนะครับแล้วก็มาโบรกเกอร์ที่เราทำเองหลังจากนั้นมันเป็นของอ่าข้อมูลโครงการอื่นทั้งหมดนะครับที่เราไปช่วยก็คือดันงานผู้ใหญ่นะครับถอนค้ำผู้ใหญ่อ่าถอนค้ำเงินเทรดอย่างเงี้ยตั๋วเทรดในประเทศไทยตั๋วเทรดประเทศลาวเราทำหลายสายเราทำเกือบทุกแบงค์ที่เขาแจ้งมานี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำแล้วถามว่าเงินเยอะแยะมากมายมหาศาลมันมีจริงหรือเปล่าท่านต้องติดตามข่าวครับว่าที่เราพูดถึงกันน่ะมันเงินมันมาจากไหนเงินที่มันออกมากระจายเพื่อจะพัฒนาโลกเพื่อเป็นการ reset ระบบการเงินการเงินเก่ามันเป็นการเงินแบบติดหนี้ถ้าใครติดตามต้องรู้ฮะมันติดหนี้แบบไหนคือสร้างหนี้ให้คนให้คนเป็นหนี้ เมื่อเป็นหนี้ปุ๊บก็ตกเป็นทาสของของคนชั่วพวกนี้ตอนนี้นะครับทรัมป์เขาเลยออกบอกว่าให้เงินแบบนี้มันไม่ได้มันต้องใช้ทองคำค้ำแล้วเขาก็ออกสกุลเงินของเขาออกมาโดยมีทองคำค้ำและออกสกุลเงินดิจิตอลที่จะ มาใช้แทนระบบเห็นไหมฮะประเทศจีนเขาก็ออกหยวนดิจิตอลประเทศรัสเซียเขาออก อ่า อเมริกาก็ออกประเทศไทยก็ออกทุกประเทศจะต้องออกสกุลเงินดิจิตอลที่มันเชื่อมโยงกันตอนนี้ที่ผมเคยพูดไปนานแล้วนะครับหลายคลิปเรื่องการ balance sheet นะครับ balance sheet คือ balance ยอดเงินให้มันเท่าเมื่อมันมีตั๋ว trade เข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมากมายมันออกมามันเป็นหลักร้อย trillion หรืออ่าพัน trillion พัน trillion หมายความว่า trillion ก็คือล้านล้านนะครับถ้าร้อย trillion ก็ร้อยล้านล้านพันล้านล้านหมื่นล้านล้านแต่แบงค์ที่เขาเรียกว่าเป็น banknote ประเทศไทยเราผลิตและริสโกไปทำอยู่ตรงนั้นก็คือเงินสดเห็นไหมฮะ เมื่อเงินสดมันมีไม่พอมันเลยต้องออกระบบเงินดิจิตอลออกมาต้องติดตามนะครับ ออกระบบเงินดิจิตอลมาเป็นเป็นดิจิตอลบาทนะครับชื่ออ่าอินทนนท์เพื่อจะมารองรับเงินดิจิตอลหรือเงินที่มหาศาลที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศไทยถ้าเราคำนวณดูดีผมพูดถึงทรัมป์เขาเขาสั่ง reset เงินมูลค่าถึง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านล้านล้าน ถ้ามันพัฒนาไปทั่วโลกสมมติประเทศไทยได้อยู่สักหนึ่ง พันล้านล้านล้านเราจะผลิตแบงค์ไม่ไหวก็เลยต้องมาใช้ระบบเงินดิจิตอลนี่คือการเชื่อมโยงลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆว่าที่ผมบอกมันเชื่อมโยงกันไหมแล้วเราตามทันหรือไม่ตามไม่ทันเราต้องติดตามข่าวนะครับต้องติดตามข่าวนะครับข่าวไหนที่มันไม่ใช่อย่าไปสนใจไม่ต้องไปฟังฟังข่าวที่มันใช่และมันเป็นจริงผมไม่ได้มั่วในการจับเชื่อมโยงมาแต่ทุกคลิปของผมมันจะเชื่อมโยงกันว่าถึงขั้นไหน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 อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดแล้วท่านจะได้ฟังข่าวจากผมสดๆร้อนๆออกปุ๊บท่านได้เห็นปั๊บพยายามติดตามข่าวกันว่าวันพรุ่งนี้เรามีอะไรให้ลุ้นบ้างไม่ใช่ว่าผมเป็นคนทำให้มันออกวันที่สิบห้าแต่วันที่สิบห้าผมแจ้งไว้คลิปเมื่อวานก่อนว่าวันที่สิบห้ามันมีอะไรดีแค่นั้นวันนี้ขอพักผ่อนกับครอบครัวก่อนนะครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ช.เล็ก สุโขทัยนายธีรทัศน์ทองกนกสวัสดีครับ